สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fire D FPV นะครับ วิดีโอนี้จะมาสาธิตวิธีการตั้งสวิตช์เพื่อความปลอดภัยในการใช้มอเตอร์ผลักด้านหลังมอเตอร์อันที่ 5 อันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราควบคุมมันเหมือนกันว่ามันเป็น servo อันนึง ดังนั้นมันจะมีอันตรายอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเสียบแบตเข้ากับลำเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ arm ลำ แต่ว่ามอเตอร์อันที่ 5 มอเตอร์ที่ผลักด้านหลังเนี่ยมันก็เคลื่อนไหวได้ เนี่ยครับ มันก็หมุนได้นะครับ โดยที่เราไม่ได้ arm ลำด้วยซ้ำสวิตช์ arm ผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เพราะงั้นวิธีการที่เราจะตั้งสวิตช์เพื่อป้องกันไม่ให้มันหมุนโดยที่ไม่ตั้งใจ ผมมี 2 วิธีมาบอกด้วยกัน วิธีแรกคือทำที่หน้า Special Function นะครับ นี่บรรทัดที่ 2 บรรทัดที่เขียนว่า SF2 นี่นะครับ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว ผมตั้งไว้ใน logic แนวคิดก็คือเมื่อ switch arm ผมอยู่ด้านล่างสุดนะ เมื่อ switch arm ผมอยู่ด้านล่างสุดคือ switch SA อยู่ตำแหน่งล่างสุดนี่ ตำแหน่งล่างสุดเมื่อไหร่ปุ๊บ ไอตัวมอเตอร์ที่ 5 จะทำงานไม่ได้ มอเตอร์ผลักทำงานไม่ได้ ซึ่งโค้ดคำสั่งก็คือนี่นะครับนะ SA เวลาพิมพ์ก็ enter เข้าไป แล้วตรงนี้ก็เลือก switch นะครับ จากนั้นก็เลือกคำสั่งเป็น override เลือก switch นี่เลือกทิศทางด้วยนะ เลือกทิศทางด้วยคือสับ switch ไปในทิศทางที่คุณต้องการเนี่ยคลิก enter เข้าไป กด enter เข้าไปให้มันกระพริบกระพริบ เสร็จแล้วคุณก็สับ switch ให้มันเป็นตามทิศทางที่คุณต้องการ กด enter อีกทีหนึ่งให้มัน confirm แล้วก็เลือกมาที่ชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งใช้เป็นคำว่า override แล้วก็เลือกไปที่ channel channel สำหรับควบคุมมอเตอร์อันที่ 5 นะครับ ของผมเป็น channel ที่ 8สำหรับควบคุมมอเตอร์ผลักด้านหลังอันนี้ แล้วก็ถัดไปเลือกเป็นค่าติดลบ 100 ค่าติดลบ 100 คือคันเร่งอยู่ที่ idle ก็คือคันเร่งเป็น0คันเร่งลดลงสุดนะครับ ก็คือลบ 100 จากนั้นอย่าลืมติ๊กถูกด้วยที่กล่องนี้ mark กล่องนี้ด้วยนะครับ พอ mark เสร็จปุ๊บ ตอนนี้สวิตช์ SA ลดต่ำสุดปุ๊บ ไอ้มอเตอร์ที่ 5 ก็จะทำงานไม่ได้ ต่อให้ขยับ slider ก็ทำงานไม่ได้ แต่ถ้าเกิดผมเอาคำสั่งนี้ออก เอาเครื่องหมายถูกออกปุ๊บ มอเตอร์ที่ 5 ก็ทำงานได้ตามปกตินี่นะครับ นี่คือวิธีแรก ต่อไปไปดูวิธีที่ 2 กัน วิธีที่ 2 แนะนำให้ถอดแบตออกจากลำก่อนนะครับ ถอดแบตออกจากลำก่อนนะ แล้วก็มาที่หน้า Input นะครับ มาที่หน้า Input เลื่อนมาหา Channel ที่ใช้ควบคุมมอเตอร์ผลักด้านหลัง เริ่มหา Channel ที่ใช้ควบคุม Servo นั่นแหละนะ ของผมเป็น Channel 8 นะครับซึ่งผมตั้งชื่อไว้แล้วว่า Boost B O O S นี่นะครับ Channel 8 Boost นี่ แล้วก็ปกติก็จะขึ้นแค่นี้นะ ก็คือใช้ right slider เป็น Channel ที่ 8 แต่ว่าเราต้องการ edit มันก็กด enter ค้างเพื่อไปที่ edit ปั๊บ ถ้าเรา edit มันให้เป็นอย่างเช่น เลือกเป็นคำสั่ง switch นะครับ switch เลือกให้เป็นSA ตรงกลางนะ เลือกให้เป็น SA ตรงกลางแล้วกัน เลือกให้เป็น SA ตรงกลาง สมมุตินะ สมมุติว่า SA ตรงกลางคือ arm แล้วกันนะ ปั๊บ นะ แล้วก็ออกได้เลย ออกมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะบรรทัดนี้ก็กลายเป็น boost 100 right slider แล้วก็เป็น switch SA ลบ SA ตรงกลางนะครับ มาดูผลกัน ตอนนี้เสียบแบตเข้ากับลำแล้วนะครับ ผลจากการเซตให้ right slider มี switch SA ตรงกลางมาคุมด้วย หมายความว่าตอนนี้ switch SA เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงกลาง switch SA อยู่ด้านล่างนะ ตรงกลางคือตรงนี้ อันนี้คือด้านล่าง อันนี้ด้านล่างอยู่ พอด้านล่างปุ๊บ ขยับ slider มอเตอร์หลังไม่ขยับนะ ไม่ทำงาน แต่พอ switch อยู่ตรงกลางปุ๊บ มาขยับ slider มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ ก็เป็นตัวป้องกัน เพราะนั้นถ้าเกิดคุณตั้งสวิตช์อันนี้ให้มันเป็นสวิตช์ arm มอเตอร์อันนี้ก็จะทำงานก็ต่อเมื่อคุณ arm ลำนะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีการตั้งให้มันดีกว่านี้อีกนะ ก็คืออันนี้ edit นะ ผมจะตั้งอันนี้ให้มันเป็น switch arm ของผม ซึ่ง switch arm ของผมคือ switch นี้ดันขึ้นสุดนะครับ switch SA ดันขึ้นสุดคือ arm นะครับ แล้วกด enter นะ กด enter ให้มันเป็น switch SA ขึ้นนะครับ 1 บรรทัด 1 บรรทัด 1 บรรทัดหมายความว่านี่นะ boost จะมี RS กับ SA ขึ้น 1 บรรทัด เสร็จแล้วแนะนำว่าให้ถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กเรียบร้อย มาทำต่อ เราจะทำบรรทัดที่ 2 นะครับ เราจะทำบรรทัดที่ 2 ข้างล่าง กด enter ค้าง เลื่อนลงมาที่ insert after เลือกไป ตรงนี้ source จะเป็น right slider เหมือนเดิมนะ ขยับ right slider มันก็จะเปลี่ยนเป็น right slider แล้วนะครับ นี่ กด enter เลื่อนลงมา switch เป็น switch SA ขึ้น เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วใช่ไหมเป็น SA ตรงกลาง SA ตรงกลางนะ เราก็ออกมาจะกลายเป็นว่าไอตัว booster เนี่ย มอเตอร์ที่ 5 จะทำงานก็ต่อเมื่อ switch SA เป็นขึ้นก็คือ arm หรือ switch SA อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งตอนนี้ผลก็คือเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนมาดูผลกันนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ switch SA ลงสุดนะ ลงสุดซึ่งไม่มีในชุดคำสั่งเลย เพราะฉะนั้น slider จะไม่สั่งการให้มอเตอร์ที่ 5 ทำงาน มอเตอร์ servo ไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิด switch SA อยู่ตรงกลางปั๊บ อ่ะเมื่อกี้ลงไม่สุดเอาใหม่นะสวิตช์ SA อยู่ตรงกลางปุ๊บ ตรงกลางแล้ว ขยับสไลเดอร์มอเตอร์ที่ 5 จะทำงานได้ นะครับนี่มอเตอร์ที่ 5ทำงานได้ ถ้าเกิดสวิตช์ SA อยู่ที่ arm นะมอเตอร์หมุนหมดทุกอย่างทำงานหมดนะครับ ที่ตั้ง SA ตรงกลางเพิ่มขึ้นมาก็เผื่อเวลาที่เราต้องการจะเช็คมอเตอร์ที่ 5 โดยที่ไม่ต้องการ arm ลำนะ ปุ๊บสลับสับมาตรงกลางต้องการเช็คมอเตอร์ที่ 5ทำงานไหมเราก็เช็คได้โดยที่ไม่ต้อง arm ลำทั้ง 4 มอเตอร์ทั้ง 5 มอเตอร์นะครับนั่นก็คือ 2 วิธีการในการตั้ง สวิตช์เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานมอเตอร์ผลักด้านหลังนะเนื่องจากมันเป็น servo ก็เลือกใช้ตามที่คุณต้องการและหวังว่าจะได้มีความปลอดภัยในการใช้งาน มอเตอร์หลายๆแบบที่ติดกับโดรนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณครับเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ